พระธรรมมาระโกนะคะบทที่ 12 ข้อที่ 41 ถึง 44 นะคะพระเยซูได้เสด็จประทับตรงหน้าตู้เก็บเงินถวาย ทรงสังเกตประชาชนเอาเงินมาใส่ไว้ในตู้นั้นและคนมั่งมีหลายคนเอาเงินมากมาใส่ ในที่นั่น มีหญิงม่ายคนหนึ่งเป็นคนจนเอาเหรียญทองแดง2 อันมีค่าประมาณสลึงหนึ่งมาใส่ไว้ พระองค์จึงทรงเรียกเหล่าสาวกมาตรัสแก่เขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าหญิงม่ายคนนี้ได้ใส่ไว้ ในตู้เก็บเงินถวายมากกว่าคนทั้งปวงที่ได้ใส่ไว้ในนั้น เพราะว่าคนทั้งปวงนั้นได้เอาเงินเหลือใช้ของเขามาใส่ไว้ แต่ผู้หญิงคนนี้ขัดสนที่สุดยังได้เอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตของตนมาใส่จนหมด บันทึกเรื่องราวเหล่านี้นะคะอยู่ในพระธรรมมาระโกนะคะบทที่ 12 ข้อที่ 41 ถึง 44 นะคะ ได้กล่าวถึงเรื่องหญิงม่ายนะคะผู้ที่ได้ กล่าวถึงหญิงม่ายผู้นี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็มาระโกเป็นผู้ที่บันทึกไว้นะคะเป็นเรื่องราวที่ไม่ยาวไม่มากนะคะมีเพียงข้อ 1 ถึงข้อ 4 เท่านั้นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะสำหรับหญิงม่ายคนหนึ่ง หญิงม่ายผู้ที่ถวายเหรียญทองแดงนะคะ2 อันนะเป็นเรื่องที่แตะใจพระเยซูคริสต์ แตะใจพระองค์จนพระองค์ต้องหยุดแล้วก็มองแล้วก็สังเกต การกระทำของหญิงม่ายคนนี้นะคะ ในพระคัมภีร์เราพบหญิงม่ายคนหนึ่งนะคะคือคนนี้ที่ปรากฏเพียงชั่วคราวในเรื่องราวในมาระโกแล้วก็ลูกานะคะ แต่ความเชื่อของเธอกลับส่องสว่างเหนือกาลเวลา จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ แม้เราจะไม่รู้จักชื่อของเธอไม่รู้บ้านไม่รู้ครอบครัวของเธอแต่การถวาย แล้วก็เหรียญ2 อันเล็กๆของเธอกลับทำให้พระเยซูหยุดมอง และพระองค์ทรงยกย่องเธอต่อหน้าศิษย์ทั้งหลายของพระองค์ เรามาดูสภาพของหญิงม่ายในยุคของพระเยซูดูนะคะพี่น้อง สภาพของหญิงม่ายในพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับหญิงม่ายคนนี้มากนักแต่จากบริบทในพระคำของพระเจ้าในไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่ เราพอจะเข้าใจได้ว่าสภาพของหญิงม่ายเป็นอย่างไรในยุคโบราณนะคะ หญิงม่ายในสมัยโบราณเนี่ยมักจะอยู่ในสังคมที่ไม่ค่อยมีใครเหลียวแลสังคมนะคะที่เต็มไปด้วยการต่อสู้แล้วก็เหน็ดเหนื่อย นะ นอกจากเธอไม่มีสามีแล้วเนี่ยเธอยังไม่มีครอบครัวและเธอก็ไม่มีใครที่จะปกป้องเธอด้วย เราก็พอจะอนุมานได้นะคะว่ารายได้ของหญิงม่ายคนนี้ หรือว่าหญิงม่ายในพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะคะคงไม่ได้มีรายได้อะไรมากนักนะคะคงจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆพอประทังชีวิตแล้วก็สภาพของหญิงม่ายนะคะที่ในพระคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงห่วงใยเพราะว่า เธอง่ายต่อการถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ถูกข่มเหงทางสังคมนั่นเอง ดังนั้นหญิงม่ายในพระธรรมมาระโกที่ได้บันทึกไว้เนี่ย ทำไมจึงเป็นที่สนใจของพระเยซูคริสต์นะคะ หญิงม่ายคนนี้เหรียญทุกเหรียญในกระเป๋าของเธอในบ้านของเธอเนี่ย ในแต่ละเหรียญเนี่ย บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของเธอบ่งบอกถึงอาหารที่เธอจะมีอาหารที่เธอจะได้ เหรียญแต่ละเหรียญจึงเป็นเหรียญที่สำคัญสำหรับชีวิตของเธอพูดง่ายๆนะคะว่าน่าจะเป็นทรัพย์ที่มีค่าที่สุดที่เธอมีคือเหรียญสองอันที่หญิงม่ายคนนี้ได้หย่อนลงในตู้ถวายนั่นเอง ดูสภาพของหญิงม่ายเสร็จเรามาดูความเชื่อของหญิงม่ายคนนี้นะคะหญิงม่ายคนนี้เธอยากจนก็จริง เธอเป็นหญิงที่ยากจนก็จริงแต่เธอร่ำรวยในความเชื่อ ร่ำรวยในความศรัทธาที่เธอมีต่อพระเจ้า และที่สำคัญเพียงที่เธอจะเชื่อในพระเจ้าเท่านั้นแต่เธอมีใจ ที่จะถวาย เข้าในคลังของพระเจ้าไว้ในตู้ถวายด้วย เธอต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกถึงความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเธอนี่คือความเชื่อนะคะเธอยินดีมอบถวายทรัพย์ที่เธอมีด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาและด้วยความรัก นะคะ เราดูความเชื่อของเธอแล้วมาดูความรักของเธอนะคะความรักอันลึกซึ้งและจริงใจ ลึกซึ้งและจริงใจด้วยนะคะที่หญิงม่ายมีต่อพระเจ้าเธอไม่ได้ทำตามกระแสนะคะเอาคนถวายก็ถวายกับเขาเฮไหนเฮด้านหรือตามกันไม่ใช่แต่เธอถวายออกจากหัวใจของเธอโดยที่เธอเองดิฉันเชื่อและหลายๆคนที่อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ก็จะเชื่อว่าไม่ใช่ว่าเธอต้องการรับคำชมเชยนะคะแต่เธอถวายด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ด้วยความรักที่จริงใจที่มีต่อพระเจ้า นะคะ อนาคตของเธอ เมื่อเราดูชีวิตของหญิงม่ายดูความเชื่อของหญิงม่ายดูหัวใจของหญิงม่ายแล้วนะคะเรามาดูอนาคตของเธอ แท้ที่จริงพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกไว้หรอกค่ะมีแค่ 1-4 ถ้าในพระธรรมมาระโกนะคะ มีใช่แต่ถ้าในพระธรรมลูกาก็จะมี บทที่21นะคะข้อที่41ถึง44แล้วก็ไม่ยาวค่ะเป็นมีเท่านี้จริงๆไม่ได้มีบันทึกไว้ด้วยว่าหลังจากที่เธอถวายและชีวิตของเธอเป็นอย่างไร แต่สำหรับพวกเราที่เป็นคริสตชนนะคะหรือแม้กระทั่ง คนที่อยู่ในบริเวณในการถวายก็จะเข้าใจว่าการถวายแด่พระเจ้าไม่ใช่ จุดสิ้นสุดของทรัพย์ที่เรามีไม่ใช่ถวายแด่พระเจ้าแล้วเราจนลงไม่ใช่ถวายแด่พระเจ้าแล้วเราหมดตัวเราก็เลยเชื่อว่าหญิงม่ายท่านนี้คงไม่ใช่หมดตัวเหรียญ2อันก็จริงแต่ไม่ได้หมดตัวแน่นอนเราเชื่อว่าหลังจากที่เธอถวายไปแล้วเนี่ย ชีวิตของเธอเห็นการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเลี้ยงดูเธอพระเจ้าทรงอวยพรเธอแน่นอนนี่คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยความเชื่อในพระลักษณะของพระเจ้า ในชีวิตของผู้เชื่อนะคะ พระเยซูเองก็เป็นผู้กล่าวชมเชยเธอต่อหน้าศิษย์นะคะ แสดงว่าพระเจ้าทรงรับรู้การกระทำของหญิงม่ายอย่างลึกซึ้ง ด้วยพระลักษณะของพระเจ้าพระเมตตาของพระองค์ที่มีต่อคนอ่อนแอและคนยากจนพวกเราจึงเชื่อว่าหญิงม่ายจะรับการเลี้ยงดูได้รับการจัดเตรียมจากพระเจ้าแน่นอน พวกเราด้วยนะคะ ทุกอย่างที่เราถวายแด่พระเจ้า พระเจ้าจะเลี้ยงดูท่านไม่ใช่ว่าไม่ถวายแล้วพระเจ้าไม่เลี้ยงดูนะคะแต่เราจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรายอมถวายแด่พระเจ้าอุทิศตัวในความเชื่อความรักความศรัทธา พระเจ้าไม่แพ้เราหรอกค่ะในเรื่องการให้ นะคะเราไม่ได้คิดว่าเราจะให้พระเจ้ามากกว่าที่พระเจ้าให้เราแต่ตามหลักพระลักษณะของพระเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ให้เรามากกว่าที่เราถวายแด่พระองค์ด้วยซ้ำไป นะคะ การถวายนะคะแบบหญิงม่ายเนี่ย ข้าพเจ้าอยากจะชวนพี่น้องมองว่าการถวายแบบหญิงม่ายคือการนมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเรานะคะ หลายครั้งที่เราคิดว่าการนมัสการพระเจ้าอาจจะเป็นบทเพลงการร้องสรรเสริญการอธิษฐานหรือการชูมือ แต่จริงๆแล้วการถวายทรัพย์หรือการถวายสิ่งที่เรามีแด่พระเจ้าก็คือการนมัสการพระเจ้าในรูปแบบหนึ่งที่ เกิดขึ้นได้กับชีวิตของพวกเราทุกวันเวลา ไม่ว่าจะเป็นการถวายด้วยเงินด้วยทรัพย์เป็นการถวายด้วยชีวิตนะคะเป็นการดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมด้วยความดีงามในสังคมปัจจุบันพี่น้องรู้ไหมว่าสิ่งนั้นพี่น้องกำลังนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตของพี่น้องเองนะคะ การถวายเป็นการนมัสการพระเจ้าเหมือนหญิงม่ายคนนี้นะคะเป็นเสมือนมรดกฝ่ายวิญญาณของเธอ เธอกลายเป็นแบบอย่างแก่คริสตชนนะคะเป็นแบบอย่างแก่พวกเรามา 2,000 กว่าปีแล้วนะคะ ชื่อของเธอเนี่ยแม้จะไม่ถูกบันทึกแต่การกระทำของหญิงม่ายคนนี้เป็นที่พูดถึงเป็นที่กล่าวถึงตลอดกาลเลยจนมาถึงยุคของเรา แบบอย่างที่น่าสนใจของหญิงม่ายนะคะพี่น้อง แบบอย่างที่ดิฉันนำมานะคะก็คือแบบอย่างที่หนึ่งนะ เราสามารถถวายแด่พระเจ้าด้วยใจไม่ใช่ด้วยจำนวนนะคะ เราสามารถถวายแด่พระเจ้าของเราด้วยใจของเราท่าทีภายในของเราไม่ใช่จำนวนทรัพย์ที่เรามีนะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงมองที่หัวใจของเรา พระองค์ไม่ได้มองที่จำนวนทรัพย์ที่เราถวายแด่พระเจ้า นะคะให้เราถวายแด่พระเจ้าด้วยความรัก ให้เราถวายแด่พระเจ้าด้วยความจริงใจนะโดยไม่หวังว่าการถวายของเราจะมีคนมองมีคนเห็นมีคนสรรเสริญยกย่องหรือไม่ เราถวายด้วยความรักด้วยท่าทีที่จริงใจใส่ซื่อต่อพระองค์จริงๆเหมือนหญิงม่ายคนนี้นะคะ แบบอย่างที่สองที่น่าสนใจนะคะสำหรับหญิงม่ายคือว่า ไว้วางใจพระเจ้ามากกว่าทรัพย์ จริงๆเงิน2เหรียญที่เธอมีเธอจะกำไว้ก็ได้เธอจะเก็บไว้ก็ได้แล้วเธออ้างก็ได้นะคะพี่น้องอ้างว่าเธอจำเป็นต้องใช้2เหรียญเนี้ย เธอจำเป็นมากกว่าพระเจ้าอีกเธอจนมากกว่าพระเจ้าอีกทำไมเธอต้องมาถวายทั้งหมดที่เธอมีแด่พระเจ้าเธอมีข้ออ้างเยอะแยะเลยค่ะเธอจะเก็บเงินไว้ซื้อข้าวเก็บเงินไว้ซื้อสิ่งของจำเป็นในบ้านเพราะบ้านเธอจนพระเจ้าไม่ต้องเอาทรัพย์เหล่านี้ก็ได้มั้งพระเจ้าไม่ใช่คนจนเธอมีข้ออ้างเยอะเลยพี่น้องเธอจะอ้างเงินก็ได้ แต่หญิงม่ายคนนี้ไม่ได้มีข้ออ้างแบบนั้น นะคะเธอกลับไว้วางใจในพระเจ้ามากกว่าทรัพย์ที่อยู่ในมือของเธอ เธอวางใจในพระเจ้าว่า พระเจ้าจะเลี้ยงดูเธอ นะคะเธอคงไม่ใช่เพิ่งจนหรอกมั้งคงจนมาหลายปีแล้วแต่เธอก็ผ่านความอดอยากความหิวโหยมาได้เพราะว่าตลอดเวลาเธอก็คงเห็นการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้า เราสังเกตได้ตรงไหนคะเพราะเธอวางใจในพระเจ้าแบบซื่อๆเธอถวายแบบซื่อๆแสดงว่าเธอรู้ว่าพระเจ้าที่เธอถวายนั้นเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้จะอุ้มชูชีวิตของเธอได้ตลอดไปแต่การถ้าเธอไม่ถวายเธอกลับคิดว่าเธออาจจะพลาดโอกาสที่จะบอกรักพระเจ้าเธออาจจะพลาดโอกาสที่จะแสดง ท่าทีแห่งการเคารพหรือรักพระเจ้าก็ได้เธอฉวยโอกาสด้วยเหรียญ2เหรียญเนี่ยค่ะ นมัสการพระเจ้าถวายแด่พระเจ้าเป็นการบอกรักพระองค์นะคะเธอไม่ได้ยึดสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นไว้เพราะเธอเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจนเธอไม่จำเป็นต้องยึดทรัพย์สิ่งของที่เธอมีนะคะ นี่คือความวางใจในพระเจ้ามากกว่าทรัพย์ ท่าทีที่เป็นแบบอย่างของเธออีกท่าทีหนึ่งนะคะพี่น้องก็คือ เธอซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าในเรื่องเล็กน้อยนะคะอย่างที่บอก การถวายเล็กๆของเธอเนี่ย ไม่มีใครเห็นไม่มีใครชมแต่วันนั้นพอดีพระเยซูอยู่ตรงนั้นพอดีพระองค์ทรงชื่นชมเธอมากเลยแต่ดิฉันเชื่อว่าเธอไม่ได้ปรารถนาว่าจะมีใครเห็นหรือมีใครชมนะคะเธอคงจะแอบถวายเงียบๆนะคะการแอบถวายเงียบๆหรือเป็นเพราะว่าเธอ มีคนหนึ่งมีเศรษฐีหลายคนที่มีเงินเยอะๆไงพี่น้องเอามาวางไว้ในถุงเอามาวางไว้ในถังถวายหรือกล่องถวายวางกันโครมครามโครมครามนะเสียงแต่ของเธอมีแค่2เหรียญเล็กๆคงหย่อนลงไปมันคงดังกลิ้งนะคะเป็นเรื่องเล็กๆที่เธอจะต้องแอบทำด้วยความรักและด้วยความสัตย์ซื่อนะคะเธอจะเก็บไว้ก็ไม่มีใครเห็นแต่ด้วยความสัตย์ซื่อแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆของเธอที่มีเธอก็ถวายแด่พระเจ้าพระเยซูบอกว่านั่นน่ะเธอถวายแบบมากที่สุดร่ำรวยที่สุดเลยนะคะเพราะเธอถวายทั้งชีวิตของเธอนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้พูดถึงเธอนะคะในวันนั้น ให้เราทำความดีต่อพระเจ้าพี่น้องแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นมอบถวายแด่พระเจ้าหรือว่าการรับมาจากพระเจ้าทั้งหมดเราสามารถแสดงความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าได้ในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ข้อที่4นะคะแบบอย่างการหนุนใจพวกเราธรรมิกชนได้ว่า เราอย่ากลัวเรื่องการถวายเหมือนหญิงม่ายคนนี้นะคะ เหตุผลที่บางคนทำไมไม่อยากถวายทรัพย์แด่พระเจ้า ไม่อยากถวายตัวแด่พระเจ้าไม่อยากถวายสิ่งของที่มีแด่พระเจ้า อาจจะเป็นได้นะคะพี่น้องว่า เขากลัวว่าการถวายของเขาจะทำให้เขาขาดแคลนหรือขาดทุนก็อาจจะเป็นได้ทำให้เขาไม่อยากถวายนะคะ บางคนทำไมกลัวการถวายเพราะว่าเขาคิดว่าถวายไปแล้วไม่รู้ว่าคนที่รับเงินถวายจะไปใช้จริงหรือไม่ใช้ในทางที่ดีหรือไม่ไม่อยากถวายนะคะ หรือบางคนที่ไม่อยากถวายเพราะว่าบางคนกลัวการถวายเพราะว่ากลัวว่าถวายไปแล้วพระเจ้าจะไม่ดูแลจริงๆ <laughs> จะเป็นฝ่ายให้พระเจ้าอย่างเดียวไม่คิดว่าพระเจ้าจะให้กลับคืนมาจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะหลายคนก็เลยกลัวเรื่องการถวายหนุนใจนะคะชีวิตของหญิงม่ายคนนี้หนุนใจพวกเราว่าอย่ากลัวการถวายนะคะให้เราถวายแด่พระเจ้า สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย ต่อพระองค์วางใจในพระองค์มากกว่าวางใจในทรัพย์นะคะแล้วก็ถวายด้วยใจของเราไม่ใช่ถวายด้วยจำนวนนะคะ อยากจะสรุปเวลานี้ว่าการถวายเป็นการนมัสการพระเจ้าพี่น้อง หญิงม่ายผู้ที่ถวายเหรียญ2อันนี้คือแบบอย่างของคนที่ถวายมากที่สุดนะคะท่าทีของการถวายของเธอเนี่ยสำคัญกว่าจำนวนที่เธอถวายแต่เป็นแบบอย่างกับชีวิตของเราได้นะคะ หญิงม่ายคนนี้นะคะมีน้อยที่สุดแต่ให้มากที่สุด น่าสนใจน่าทึ่งมากเลยนะคะมีน้อยที่สุดแต่ให้มากที่สุดนะคะเธอยากจนที่สุดแต่เธอเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในการถวายแล้วก็มีใจศรัทธาต่อพระเจ้า การถวายของเธอไม่เป็นเพียงการให้ทรัพย์แต่การถวายของเธอเป็นการนมัสการพระเจ้านะคะด้วยชีวิตของเธอ แบบอย่างเหล่านี้สามารถเป็นแนวทางแก่พวกเราได้พี่น้องในการถวายแด่พระเจ้าด้วยหัวใจถวายแด่พระเจ้าด้วยการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตและ ความไว้วางใจของเราที่มีต่อพระเจ้าของเราอย่างแท้จริง สุดท้ายบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงชมเชยเธอต่อหน้าศิษย์ทั้งหลายพระองค์ทรงรับรู้การกระทำของหญิงม่าย โดยที่ไม่มีใครสังเกตแต่พระเยซูทรงสังเกตเห็นพระเยซูทรงเห็นนะคะ ขอให้เรารู้นะคะพี่น้องว่าการถวายเป็นการถวายลับ การให้เป็นการให้หรือการให้ทานแบบลับๆนะคะไม่จำเป็นต้องให้แต่พระคัมภีร์พระเยซูสอนว่าอย่าให้มือซ้ายรู้มือขวาหมายความว่าให้เราทำในที่ที่ลี้ลับในการถวาย แต่ อย่างว่านะคะที่ลี้ลับของมนุษย์แต่ไม่ได้ลี้ลับสำหรับพระเจ้าพระเยซูทรงเห็นพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเห็นในสิ่งที่เราถวายขอให้เราถวายด้วยท่าทีที่เคารพและยำเกรงด้วยความรักที่เรามีต่อพระองค์นะคะขอให้เรื่องราวของหญิงม่ายคนนี้นะคะหนุนใจเราให้เราก้าวเดิน ในการถวายด้วยความกล้าหาญนะคะถวายด้วยความเต็มใจถวายด้วยหัวใจที่เรารักพระเจ้าไม่ใช่ถวายเพราะว่ามีคนกดดันอยู่ข้างๆให้เราถวาย <laughs> มีแรงกดดันด้วยคำพูดแต่เราถวายด้วยความเต็มใจด้วยความรักเพราะว่าเราอยากนมัสการพระเจ้าในอีกมิติหนึ่งที่เรามีนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าสอนเราผ่านทางชีวิตของหญิงม่าย <coughs> ให้เราถวายแด่พระองค์ด้วยท่าทีแห่งความเชื่อความรักและความวางใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีมากหรือเรามีน้อยแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากประกาศว่าเรารักพระองค์อยากเสนอตัวต่อพระองค์ว่าเรายินดีที่จะถวายแด่พระองค์เพราะเรารักและเชื่อและศรัทธาในพระองค์และเรานมัสการพระองค์ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เรามีทั้งการดำเนินชีวิตทั้งหัวใจและทรัพย์สิ่งของที่เรามีเราขอนมัสการพระเจ้าด้วยสิ่งที่เรามีเหมือนหญิงม่ายคนนี้ขออวยพรพี่น้องธรรมิกชนพระองค์เจ้าค่ะที่พี่น้องของข้าพระองค์จะถวาย แด่พระองค์ด้วยความเข้าใจถวายแด่พระองค์ด้วยความรักและทุกสิ่งที่พี่น้องถวายแด่พระองค์นั้นให้เป็นเสมือนเครื่องหอมบูชาเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะเรากราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนเหล่านี้และขอพรมายังพี่น้องธรรมิกชนทุกคนในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พี่น้องคะอย่าลืมแชร์กดไลค์กดแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเราจะติดตามเนื้อหาดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ